เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ มาอยู่กับผมนาย Ponz TV วันนี้ก็จะมาเล่นในเซิร์ฟฟูบริง Hunger Game หลังจากที่ห่างหายกันไปเกือบ 5-6 วันกันเลยทีเดียว แล้วงานผมเยอะก็อ่ะนะ ก็ปล่อยไป เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพย ตอนนี้ตังค์มีอยู่ 1,500 ซื้ออะไรดี โอ้โห แค่ส่วนแรกๆก็ 2,000 แล้ว นี่สูตรวิธีการแบบพอเรามันมาปุ๊บวิ่งเร็วออกไป คุณต้องวิ่งกดวิ่งแล้วก็อยู่ตรงมุม ไม่แม่เนี่ยมันโกงมันโกงมันโกงไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราจะเป็นแบบ ผู้ดีมีหลักธรรม มั้ง โนไม่ใช่ผู้ดีแล้ว โอ้โห มันแย่งกันเปิด เฮ้ย ขอ นั่นแหละ ไม่ค่อยได้เล่นนาน ไม่ค่อยได้เล่นนาน ขอหน่อยสิ ขอบ้าง ขอบ้าง โอ้โห สติ๊กหนึ่ง โอ้โห ดูมันเหลือให้แต่ละอย่าง ไอ้ธนูก็ยังดี กล่องคราฟอยู่ไหน เดี๋ยว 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 วิ่ง วิ่ง <laughs> วิ่ง โต๊ะครับอยู่ไหน เห็นแล้ว อืด วิ่งสิกระตุกด้วย โอ้โห ไม่ วิ่งแล้ว นั่นแหละ สู้กันไปก่อน อย่าเพิ่งมาตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้คราฟของอะไรเลย เดี๋ยวก่อน วิ่งจนแบบหมดแรง นี่แหละ ต้องการนี้แหละ เราไปลาดมัน ไปลาดมัน เอื้อเมาอยู่ เมา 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 อย่าเพิ่ง แตก นั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บนี่ไงล่ะเริ่มมีความเก่งเริ่มมีความเก่ง เรื่องเก่งนี่ขอให้บอกมั้ง อึดอับอับอู้อู้ตายตายเอ้ยตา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 ย ตายไหมไม่ตาย เอื้อ ตาย มาเราจะไปดูคนอื่นต่อ ไม่เอาไม่หนุก เราจะมาเล่นเองเนี่ยสนุกกว่าเยอะ นี่โอ้โหไม่เอาด่านนี้ไม่เอาด่านนี้ไม่ชอบ ด่านนี้ไม่ชอบด่านนี้แหละ เอ้าเฮ้ยมันเกิดติดกับใครเนี่ยฮะ เอ้าเริ่มแล้ว อ๋อมันเริ่มไปแล้ว อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เริ่มแล้ว อ๋อไม่ใช่สิยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มแต่ว่ามันห้องเต็ม โธ่ ห้องนี้เนี่ย นี่แหละมาริโอ ตั้งรอยตั้ง6คน ไปดูอื่นดีอ่ะ2อ๋อนี่ไง โอ้ด่านโอ้กล่องใกล้ๆ30 วิ คนมันมองเห็นเราไหมไม่มีมั้ง โอ้โห2คน แต่เรามี2กล่องข้างตัว ไหม2กล่องหรือ3น่าจะ3โอ้นู่นนู่น3 3 3โอ้โหดาบเหมือนจะดี ไม่เป็นไรพอตีได้ แบบพอเอาไปตีคนอื่นได้อยู่ ไหมแค่นั้นแหละ ตีนี่แตกก่อนคนแรก3 2 1แตกโอ้โห ไอ้ ไปต่อด่านอื่นเถอะ ด่านนี้แหละด่านนี้จะเริ่มละ ด่านแคนดี้ถ้าเดาไม่ผิด จะเป็น เนี่ยเป็นขนม วิ่ง เก็บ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 โอ้โหเก็บไม่ทัน เก็บไม่ดังใจ เออนี่ไงชุดเกาะ นี่ไงดาบหินด้วย มา ใครจะสู้ อาหารไม่มีใครเอาเลยวะ ดูก่อนดูก่อนใครอยู่แถวนี้ เราจะมาทดสอบว่าเราแบบ มีความเก่งกาจระดับผักกาดหรือว่ายังไง หรือว่าความเก่งกาจระดับ เด็กครับเด็กกระโปโล โอ้โห เก็บสิครับจังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ความเก่งกาจระดับประกาศโอ้โหดาบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปประกาศแล้วไปประกาศ โอ้โห ตกใจเลยตกใจหนีแป๊บ ไม่ขออยู่รอด ขออยู่รอดเถอะนะไม่ เอื้อเกือบตายเกือบตาย เอื้อแตกตัวแตก โอ้แต่เริ่มละ8 7 6 5 4 3 2 1โอ้โหชุดเพชรอยู่ข้างๆโอ้แม่เจ้าโว้ย โอ้แม่สาวน้อยมันช่างโหดเหลือเกิน นั่นแหละ ความชั่วร้ายระดับผักกาด วิ่งตีแล้วหนี โอ้ไม่สน โอ้โห มันมากันเพียบเลย Oh no มาเฮ้ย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 วิ่งวิ่ง ไม่ ไม่ เราจะไม่แพ้ อืดปังแตก แบบมันวิ่งทำไม วิ่งลงมาเพื่ออะไร ลงมาตาย โอ้เฮ้ยมีคนวิ่งตกลงมาตายเหมือนกันด้วย โอเค เราจะมาดูให้จบ โอ้เหลืออยู่5คนพอดีเลย ต้องดูให้จบละ เนี่ยมันชอบเติมอ่ะ แบบเนี้ยมันเติมแล้วมันไม่สนุกอ่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ย ดูดาบมัน ดูดาบนะ เราส่องให้ดู โอ้โห ติดไฟเนอะติดไฟ อะไรอีก เยอะ อือหืออ๋อ นี่ไง ตัวที่เราดูเมื่อกี้ เรามาดูตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้กากอยู่นิดหน่อย เออ ยังแต่มันรอดได้ไงเนี่ย แล้วมันไม่เอาดาบไฟตีอะโอ้โหเดินเลยด้วย นั่นแหละ นั่นแหละ ตัวแล้วไงล่ะ เอาล่ะ เราจะมาดูกัน ขว้างยาใส่เฉยเลยเอา เอา งง ชนะแบบงงๆฮะ What the เอาละฮะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าอยากดูต่ออย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี่เลยบอก30 ซับแล้วนะครับ บ๊ายบาย